สาเหตุการล้มในผู้สูงอายุ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุล้ม หากใครมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องรีบดูด่วน 1. การเปลี่ยนแปลงร่างกายตามอายุ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง การทรงตัว 2. รองเท้าไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะหลวมเกินไป พื้นรองเท้าลื่น 3. อันตรายจากสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นลงบันได ซึ่งมีหลายบ้านที่เลือกติดตั้งลิฟต์บ้านของ Your Lift เพื่อให้ความสะดวกสบายในการขึ้นลงบันได แถมยัง save สุขภาพข้อเข่าของพ่อแม่และคนที่คุณรัก 4. ภาวะขาดน้ำทำให้เวียนหัวทรงตัวได้ยาก 5. โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และภาวะสมองเสื่อม 6. ยา ผลข้างเคียงของยาบางตัว อาจจะทำให้ง่วง เบลอ อย่างไรก็ตาม น้อง Your Lift ลิฟต์บ้านของเรา ก็ขอให้ทุกคนดูแลคนที่คุณรักให้ดี และอย่าลืมกดติดตามแชร์ออกไป เพื่อให้เป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆของคุณนะคะ